สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนูและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การงานของชาวราศีธนูนะครับ เรามาดูซิเกิดอะไรขึ้นเอ่ย สามดาบ การงานอ่ะมัน จะมีสภาวะของการไม่สมหวัง ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรไว้หรือคาดหวังอะไรไว้ มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ สามดาบ มันจะอยู่ในสภาวะที่คุณรู้สึกแบบ ผิดหวัง มันมีรู้มันมีสภาวะของการถูกปฏิเสธ เป็นสภาวะของการที่ ทำแล้วมันไม่เกิดผลดี เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ส่งผลอย่างไรกับคุณ สามดาบส่งผลให้ ส่งผลเป็นสามถ้วย แสดงว่าคุณมีการ ปฏิเสธ ต้องใช้คำว่าปฏิเสธเลยพอขึ้นสามถ้วยเนี่ยปฏิเสธอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วมันส่งผลถึงการสนับสนุนที่ดีกลับมา มันมีเรื่องของไพ่ของการสนับสนุนนะ เดี๋ยวเรามาได้เรียงดูการงานที่หนึ่งเดี๋ยวขอดูเรื่องของการงานนะ สามดาบ การงาน ยุติการทำงานที่ไม่จำเป็นอ่าได้ไหมความหมาย keyword นี้ ดังนั้น ราศีธนูนะ การงานเกิดอะไรขึ้นยุติการทำงานที่ไม่จำเป็น พอเรายุติปุ๊บ สามถ้วย มีคนให้การสนับสนุน เออสามถ้วยคือมีผู้ร่วมสนับสนุนทางการงาน เอาแล้วพอเรายุติทำในสิ่งที่มันไม่จำเป็น แล้วมีคนมาสนับสนุน งงไหม บางทีเราเลิกทำยุติเลิกไม่เอาไม่ทำบางสิ่งบางอย่าง ส่งผลให้ มีใครหลายๆคน เข้ามาคุยกับคุณ ได้ไหม จะนำจะนำพาปัญหาอะไรมา เกิดการเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามีการยกเลิกสัญญาตามที่ดีลกันไว้ มีการยกเลิกสัญญาที่ดีลกันไว้นะราศีธนู ปัญหามีอะไรไหมเกิดการเปลี่ยนแปลง ต้องโยกย้ายทุกอย่างมันไม่ได้เป็นตามที่คุยกันไว้นี่สามดาบสามถ้วย มันไม่เป็นตามที่ที่คุยไว้นะไม่เอาไม่ดีลด้วย เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง ข้อตกลงหรือเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือตัวเราต้องออกจากสถานการณ์นี้ เพราะว่าไปต่อไม่ได้ มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามา จำเป็นต้องทำอย่างไร สี่เหรียญ สี่เหรียญคือเราจำเป็นต้องทำอะไรล่ะ ต้องลงทุนบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า คือต้องเลือกที่จะลงทุนทำหรือเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอะสี่เหรียญ สิ่งที่ต้องทำที่สุดคือการเก็บรักษาเนื้อรักษาตัว หรือเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้น อ่า เพราะฉะนั้น ราศีธนูครับ มันอาจจะมีข้อผิดพลาด หรือดีลที่เราคุยกันไว้ ข้อตกลงข้อสนับสนุนถูกยกเลิก มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนการโยกย้ายการ การที่มันไม่เหมือนเดิม แต่คุณไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าไทม์พนันเกิดมาเปลี่ยนแปลงก็จริง แต่มันแค่ชั่วคราวเท่านั้น คุณดีใจไว้ได้เลยว่า เอ้ย เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป มันแค่แป๊บเดียว ตอนเนี้ยคุณเลือกที่จะลงทุนเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณรักได้แล้ว หรือต้องรักตัวเองได้แล้ว สี่เหรียญ สี่เหรียญมาพร้อมกับอะไร อ่า คุณต้องกอดงานไว้แน่นๆ โอเคละ ผมมองอย่างนี้ มองเป็นสองข้อมูล เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูสิบไม้ สิบไม้ไพ่ขยายเป็นราชาไม้ โอเค สี่เหรียญ ราศีธนูสี่เหรียญ แล้วก็ขึ้นเป็นสิบไม้กับราชินีไม้ โอเค ที่ผ่านสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะ มันมีการยกเลิกเปลี่ยนแปลงในข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่ได้ตกลงทำกันไว้ สิ่งที่จำเป็นที่สุดต้องทำคือการรักตัวเอง การที่คุณจะเลือกทำในสิ่งที่คุณรัก นี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่คือมันมีเรื่องของภาระ เรื่องของความรับผิดชอบ คุณอาจจะต้อง คุณอาจจะทำมากเกินไป คุณอาจจะต้องไปบริหารจัดการ ต้องแบ่งงานแบ่งจ่าย โอเคไหม บางทีมันมีเรื่องของสิบไม้ สิบไม้คือไพ่บอกว่าคุณทำเยอะไปนะ คุณแบกไปเยอะเกินนะ คุณอาจจะต้อง เพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณแบกไว้มันไปได้ไม่นาน มันไปได้ไม่ไกล สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ต้องทิ้ง แล้วก็ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ตอนนี้ราชินีไม้มาบอกว่า คุณ เอาเวลา มาจัดการ กับงานที่ตัวเองทำจะดีกว่า ราชินีไม้ เข้าใจในความต้องการของตัวเอง คุณเข้าใจในความต้องการของตัวเองหรือยังว่าสิ่งที่ทำมา มันถูกใจไหมมันถูกต้องไหมมันมีความสุขไหม คุณต้องเข้าใจในตัวเองว่าสิ่งที่ทำมาภาระความรับผิดชอบ มันทำแล้วมันได้อะไร ถ้ามันทำแล้วมันไม่ดีขึ้นก็ปล่อยวางแล้วเลือกไปทำสิ่งใหม่ โอเคแหละ ไพ่เหมือนจะชี้นำนะว่าให้ไปทำสิ่งใหม่ๆอืมถามว่ามีออกจากงานไหมมันมี Temperance มาเป็นลักษณะของปัญหาต้องออกมาต้องออกจากปัญหาต้องเปลี่ยนแต่มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเข้ามาละ อืม มีเรื่องของเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ราชินีไม้คือตรงไปตรงมาชัดเจนสิบไม้คือทำในสิ่งที่อยากทำ สุดท้ายผมรู้แล้ว ราชินีไม้คือต้องมีความชัดเจนในสิ่งที่เราทำหรือต้องหาความต้องการของตัวเองให้ได้ว่าเราอยากทำอะไร สรุปก็คือว่า ไอ้ที่ดีลไว้ที่ตกลงไว้คุยไว้มันใช้การไม่ได้ละมันไม่เป็นไปตามสัญญาละคุณอาจจะต้องมาหาในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณทำโอกาสเปลี่ยนงานมีไหมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานมีไหมมีแต่คุณไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องทุกข์เพราะว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มันความผิดพลาดหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะมันแค่ชั่วคราวเท่านั้นมันเป็นตัวแรงผลักดัน ให้คุณก้าวไปทำในสิ่งที่คุณรัก ก้าวไปทำในสิ่งที่คุณชอบก้าวไปอยู่ใน สิ่งในที่ที่มันเป็นของคุณจริงๆอ่ะ เออเพราะว่าสิ่งที่คุณอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ที่ไม่ใช่ทางไม่ใช่แนวของคุณเลยมันถึงมีเรื่องที่มันทำให้ต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเริ่มในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแสดงว่าเหตุปัจจัยมันผลักดันให้คุณ ไปอีกที่ที่หนึ่งไปอีกไปอีกอาณาจักรหนึ่งอ่ะ พอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ใช่ที่ไม่ใช่แนวไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องมาทำในตรงนี้มันมีอีกที่หนึ่งที่ต้องการคุณ อืมเพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเข้ามา แน่นอน ถ้าไม่ได้เปลี่ยนบริษัทก็คือเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนหน้าที่ ถ้ายังอยู่ที่เดิมนะมันอาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนบทบาทใหม่ แต่ถ้าหนักเลยก็คือออกจากออกจากออกจากที่ที่เราทำงานนี่แหละไปสู่ในที่ที่ใหม่ นะครับผมแต่คุณต้องหา หาให้เจอว่าสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบจริงๆแล้วว่าคุณอยากทำอะไร ไพ่บอกมาประมาณนี้มากกว่าว่าไอ้ที่ที่คุณจะไปมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ที่ของคุณคุณลองดูซิว่าจริงๆลึกๆในใจแล้วว่าคุณอยากทำอะไร นี่คือหัวใจของไพ่ในวันนี้นะครับราศีธนู จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ